จุดที่หนึ่งบูชาดอกไม้ธูปเทียนและผ้าแดง จุดที่สองเขียนชื่อสกุลพร้อมเรื่องที่จะขอ จุดที่สามจุดเทียนธูป จุดที่สี่สวดคาถาและบทขอพร จุดที่ห้านำผ้าแดงไปผูก จุดที่หกเดินลอดใต้ลำตัวเริ่มจากหางท่าน สำหรับจุดนี้นะครับผมแนะนำให้เลยนะไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเราจะต้องตั้งจิตให้มีสมาธิแล้วเดินลอดลำตัวของท่านเริ่มต้นจากที่ปลายหางไปจนถึงด้านเศียรของท่านซึ่งอยู่ด้านหน้าทางด้านนู้น คตินิยมในการเดินลอดลำตัวนะเพื่อจะปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีให้รอดพ้นจากพยานอันตรายให้มีความสิริมงคลเกิดขึ้นกับตัวผู้ศรัทธา จุดที่เจ็ดมือสัมผัสกับแก้วจันทการใจสื่อถึงท่านเพื่อให้พรนี้สำเร็จดังปรารถนา ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับคือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ทางพระท่านเจ้าคุณนะครับซึ่งเป็นผู้นำการสร้างสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้เจาะหาน้ำอย่างไรก็ไม่เจอจนพระญานินการท่านมาในนิมิตบอกว่าให้สร้างท่านขึ้นมาแล้วท่านจะช่วยให้เจอน้ำแล้วก็เจอจริงๆครับหลังจากนั้นนะครับดินแดนบริเวณเทือกเขาเทพสถิตแห่งนี้ก็กลายเป็นที่ที่มีความชุ่มฉ่ำและมีความเขียวชอุ่มของนานาพันธุ์ไม้จุดสุดท้ายนี้นะครับตีฆ้องเพื่อส่งสัญญาณถึงท่านเป็นการเสร็จพิธีการขอพร